ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ปีเตอร์คอร์ปไม่ขัดข้องลูกชายคนโตน้องแพนเตอร์เข้าวงการ ขอแค่ไม่ทิ้งการเรียน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับปีเตอร์คอร์ปกับอดีตภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์ ที่ตอนนี้นั้นทั้งคู่ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันแล้ว แต่ก็ยังช่วยเหลือกันดูแลลูกได้เป็นอย่างดี โดยล่าสุดทางด้านพลอยพลอยพันธ์ได้มีการโทรปรึกษาอดีตสามี เรื่องที่น้องแพนเตอร์ ลูกชายคนโตวัย 6 ขวบ จะเข้าวงการบันเทิง โดยปีเตอร์นั้นได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ระบุเอาไว้ว่า แม่ของเขาโทรมาบอกว่าแพนเทอร์จะเล่นละครแล้วนะ การได้เล่นละครก็ดี ให้เขาได้ลองมันก็ดีนะ ถามว่าเร็วไปหรือเปล่าสำหรับเด็ก การเล่นละครเขาอาจจะเครียดก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าแพนเตอร์ เขาเป็นสาย entertain อยู่แล้ว ชอบเต้น ชอบโชว์ ชอบคุย เขาคิดว่าเขาสามารถควบคุมได้ ในส่วนตัวผมนั้นไม่ได้ห่วงห้ามเลย ถ้าเขาอยากจะลอง แล้วก็อยากให้เขาได้ลองจริงๆ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเด็กคือการศึกษา ห้ามขาด ห้ามทิ้งเด็ดขาด ถ้ากระทบการศึกษาผมจะไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเขารับผิดชอบคือทำการบ้านได้ ยังคงควบคู่กันได้ก็ลองดูครับ